สวัสดีครับ กลับมาพบกับ TOI-Zero ข้อ A1017 นะครับ วันเกิด วันนี้ก็จะได้รับ โจทย์ข้อนี้เขาจะให้ข้อมูลมา 6 ตัวก็คือเป็น y1 m1 d1 คือวันเดือนปี คือเขาจะให้มาของ 2 คนก็คือ คนแรกคนที่ 2 เขาต้องการหาว่าถ้าคนไหนเกิดก่อน ถ้าคนแรกเกิดก่อนเนี่ยให้ปริ้น1ถ้าคนที่ 2 เกิดก่อนให้ปริ้น2แล้วก็ถ้าใกล้เคียงกัน หรือก็คือเกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน เดือนเดียวกันเนี่ยให้ปริ้น0โอเคเดี๋ยวเรามาเขียนกันเลย ตอนแรกเราก็รับค่าของปี เดือนแล้วก็วันมาก่อน เท่ากับ input เพราะว่าเรารับค่าเข้ามาเป็น ตัวเลข เสร็จปุ๊บ เราก็ รับทั้ง 3 ตัวเลย แล้วเราก็รับแบบเนี้ยให้กับคนที่ 2 ด้วย โอเค ทีนี้ เราก็จะมาให้ A กับ B เนี่ย แทน จำนวนวันที่ ของ 2 คนนี้ที่ผ่านไป ก็คือเราจะ y 1คูณ365 บวกด้วย m 1คูณ30 บวกด้วย d 1ตัวนี้เหมือนกัน ของ B ก็เหมือนกัน แต่เป็นของคนที่ 2 อันนี้มันก็คือการนับเหมือนกับว่า นับว่าเกิดปีคริสตศักราชมาเท่าไหร่แล้ว ถึงจะเกิดคนนั้นเกิดมา if a ถ้า a ถ้าใครเกิดก่อน แปลว่ายิ่งน้อย คือเวลาผ่านไปน้อย ก่อนที่ อีกคนหนึ่งจะเกิด ฉะนั้นถ้า a น้อยกว่า b เราก็จะทำการ print 1 else if a มากกว่า b เราก็จะทำการ print 2โอเค อีกตัวหนึ่งก็คือ else if a เท่ากับเท่ากับ b เราก็จะทำการ print 0เดี๋ยวมาลองทดลองกัน เราใส่เป็น 2011 1 1 2 2010 12 4 ก็จะได้ออกมาเป็น 2 แล้วก็ตัวต่อมาเป็น 2001 3 25 2001 3 30 ก็จะได้เป็น 1 แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือวันเดียวกัน 20 3 18 2021 3 18 ก็จะได้เป็น 0 ทีนี้ครับ